สยาม อีซูซุสยาม ซิตี้ สวัสดีค่ะ ป้าแมวอยู่ที่สยาม ขอโทษค่ะป้าแมวอยู่ที่อีซูซุสยามซิตี้สำโรงนะคะวันนี้คลิปนี้ป้าแมวพามาชม New Isuzu Hi-Lander Isuzu D-Max Hi-Lander ค่ะ4ประตูยกสูงนะคะ คันนี้จะเป็น สีเทาเข้มนะคะแล้วเดี๋ยวป้าแมวบอกราคาก่อนจะมีเครื่องอยู่2ขนาดนะคะ 1,900 กับ 3,000 นะคะ 1,900 นี่ก็จะราคาอยู่ที่ 1,023,000 ถ้าเครื่อง 3,000 นะคะราคาก็จะอยู่ที่ 1,054,000 บาทค่ะหน้าตาเขาจะเหมือนกันเด้เลยค่ะนะคะเหมือนฝาแฝดนะคะ และแต่ราคาเนี่ยมันจะต่างกันนิดเดียวก็ไม่มากนิดหน่อยเองนะคะแล้วตอนนี้คันนี้เนี่ยคันนี้สีเทาเข้มนี่ ที่ป้าแม่ยืนอยู่ติดนี่นะคะดาวต่ำสุดนะคะ 29,000 ตัวเริ่มเลยดูนะคะ แล้วก็ผ่อนเดือนละ 9,090 บาท84 งวดมีรายละเอียด ให้พร้อมหมดเลยค่ะแล้วเดี๋ยวนี่ป้าแมวให้ดูรายละเอียดเลยนะคะดูรายละเอียดเลยค่ะเอาละฝากระโปรงก็เล่นระดับไล่ระดับนะคะรุ่นนี้สมัยนี้เล่นระดับดูไฟเลยค่ะชมไฟก่อนไฟเนี่ยเขาจะ ทำเป็นแบบดวงตาใหญ่โตมากใหญ่โตมาก ด้านบนของดวงตานี่ตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นออกสีเหมือน เดี๋ยวนะป้าแมวดูก่อน สายตาป้าแมวก็แย่ขึ้นทุกวันเนาะจะเป็นฝาครอบขาวใสนะคะไฟเนี่ยจะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์ ไฟ daytime หรือส่องแสงสว่างกลางวันนี่นะคะแล้วตรงข้างๆกับไฟ daytime เนี่ยตรงเนี้ย เขาเป็นโครเมียมงามค่ะด้านในต่อจากไฟโปรเจคเตอร์ไฟหน้านี่นะคะเขาจะเป็นสีเงินอ่ะเป็นสีเงิน แต่ว่าเขาจะเป็นแบบลายๆมันสวยนะคะมันจะเก๋ไล่ระดับลงมานี่แล้วดูรุ่นนี้สิ ดูรถคันนี้เลยนี่นะคะ เขาจะเล่นเป็นระดับตัดลงมาเป็นชั้นเป็นซอกเข้าไปแล้วจะนี่ไฟเลี้ยวจะมาอยู่นี่นะคะแล้วรอบไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะแต่งด้วยดำเนียนค่ะ นะดำเนียนแล้วไล่ลงมานี่ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นนี่นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะเขาแต่งมาใหม่เลยเนี่ย ก็เนี่ยดูสิมีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกจะมาอยู่คู่กันก็เก๋ไปอีกแบบนะคะไล่ลงมาตรงนี้นี่เซ็นเซอร์อยู่นี่ค่ะ เซ็นเซอร์ก็จะมี1จุด2จุด3จุด นี่นะคะ4จุดนี่1 2 3 4นะคะ แล้วดู นี่ดู ตรงด้านหน้าตรงโลโก้อีซูซุเป็นโครเมียมตัวใหญ่มาก ใหญ่โครเมียมใหญ่อีซูซุนะคะแล้วโครเมียมเนี่ยเขาจะแต่งแบบเป็นแผงใหญ่มาอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ก่อนจะถึงกระจังหน้าตรงนี้ก็เป็นแผงโครเมียม2ชั้นเลยนะคะแล้วเขาเล่นนี่นะคะทำเล่นแบบ เก๋มากตรงเนี้ยกระจังหน้าเนี่ยเขาทำเป็นแอนออกมานะจะให้ป้าเปรียบเทียบนะป้าก็คงจะเป็นเทียบเป็นรังนกอะรังนกนางแอ่นละมั้งนะเพราะมันแอ่นออกมาใช่ไหมคะ เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยพวกเนี้ยโอ้เขาทำแบบหลายรังกันเลยแล้วการกระแทก ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้านี่นะคะการกระแทกการชนการขูดขีดเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ นะคะแล้ว มาดูโอ้โหเดี๋ยว ดูที่ปัดน้ำฝนเขาแป๊บหนึ่ง โอ้โหเขาใหญ่โตมโหฬาร ยาวประเหลนเป็นเลยสมกับตัวรถเลยค่ะ นู่น เสาอากาศอยู่ตรงนู้นเลยนะคะที่ป้าชี้อ่ะ ปลาหมึก หนวดปลาหมึก ดูซุ้มล้อเลยค่ะเดี๋ยวนี่ Hi-Lander เห็นไหมป้าชักอ่านภาษาอังกฤษเก่งนะมันง่ายๆนี่ดูตรงนี้เลยค่ะซุ้มล้อเอาซุ้มล้อคันนี้ ซุ้มล้อคันนี้นะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ บางคันเขาจะใช้สีตัดแต่ว่าเขาเล่นเหลี่ยมนี่ซุ้มมันนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยเขาตีลงมาอย่างนี้เลย เล่นระดับค่ะไม่ใช่มีเป็นสีดำมาตัดไม่ใช่นะคะ แล้วก็นี่ บางโคลนเนี่ยโคลนหรือบางขี้โคลนเนี่ยนะคะ หนาปึกเลยนะคะแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นแบบเนียนไหลขี้โคลนกระเด็นเข้ามามันก็ไม่เกาะติดไม่ฝังไม่อะไรนะคะมันจะไหลลงมาอย่างนี้เลยดีไปเนี่ยเห็นไหมคะตรงเนี้ยเนียนหมดเลยแล้วก็ดูนู่นโชคเขาเบลอเบล่าเลยเห็นไหมคะ ส่วนนี่ยางนี่ก็จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ Bridgestone เบอร์ 265/60R ขอบล้อเบอร์ 18 ค่ะล้อก็จะเป็น ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กนี่เป็นสีเงิน สีเงินและตรงเนี้ยจะเป็นก้านเนี่ยสีดำเท่มาก แล้วตรงขอบเนี่ยกลางขอบนี่นะคะจะมีเป็นวงสีแดงตัดอีซูซุนี่นะคะกระดุมก็มี1 2 3 4 5 6กระดุมก็6เม็ดละค่ะไม่ใช่ วันนี้นะคะวันที่16นะคะก้านไฟกระจกข้างล่างจะเป็นสีดำเนียนค่ะส่วนด้านบนนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วไฟเลี้ยวนี่นะคะยาวปี๊ดมางี้เลยเห็นไหมคะ ยาวปี๊ดมางี้แล้วมาดูนี่เลยค่ะบันไดข้าง ดูบันไดข้างสิคะ ตรงด้านบนเนี่ยตรงด้านที่ป้าจะเหยียบขึ้นไปเนี่ยจะเป็นดำดำแล้วก็จะเล่นระดับปุ๊บปุ๊บปุ๊บหักนี้นะคะเพื่อกันลื่นเวลาป้าใส่รองเท้าอะไรแบบ มันจะได้ไม่ลื่นไม่เสียหลักนะคะนี่ไงมันเหยียบไปมันจะมุบอยู่เลย ส่วนที่เปิดนี่ก็จะเป็นโครเมียมค่ะนะคะแล้วคิ้วกันศาสตร์นี่สวยมาก คิ้วกันศาสตร์เขาทำได้หล่อได้เท่ เป็นดำเงาค่ะ แล้วก็นี่เล่นมุมเฉียง มาอย่างนี้นะคะ คิ้วกันศาสตร์ดูดีๆ เห็นไหม เขาเพิ่มความหล่อเพิ่มความหล่อความเท่ขึ้นไปอีกเยอะมากเลยนะคะเสียดายป้ายน่าจะสูงกว่านี้สักหน่อยเนาะจะได้สมส่วนกับรถคันนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกแล้วไล่ตามป้ามาดูเลย แม็กไลเนอร์อันนี้เขาเรียกแม็กไลเนอร์นะคะเนี่ย แม็กไลเนอร์มันเป็น เวลานี้นะเวลาของเขิงเวลาเขาพาดเพิดไปนะมันดีนะเนี่ย ไม่เป็นริ้วไม่เป็นรอยไม่เป็นผุดแล้วไฟดูไฟท้ายเลยค่ะ โอ้โหไฟท้ายเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ายืนตรงนี้เนาะ นี่ดูไฟท้าย เขาดีไซน์มานี่เป็นแนวตั้งนะ แนวตั้งขึ้นไปอย่างนี้ แล้วดูนี่เขาเท่ตรงไหนรู้ไหมด้านข้างของตรงนี้นะเขาเป็นโครเมียมนะคะ เล่นแล้วไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนกลางนี่ก็เป็นโครเมียมแต่เขาจะเล่นเป็นขีดๆคือมันอันนี้โครเมียมเนียนอันนี้โครเมียมขีดละนะคะตรงนี้ก็เป็นโครเมียมแล้วฝาครอบติดกับโครเมียมต่อมาเนี่ยจะเป็นสีแดงแป๊ดเลยเขาออกความเก๋แล้วนี่ไฟถอย ไฟถอยไฟถอยไฟเลี้ยวไฟเบรกอยู่นี่หมดนะคะรวมกันอยู่นี่เลยเป็นชั้น
อันไหนคือไฟถอย
ไฟ
อันไหนคือไฟถอย
อันนี้คือไฟถอย ไฟอันนี้คือไฟเลี้ยว อันนี้คือไฟเบรก นี่คือไฟถอย นะคะ แล้วดูนี่ Isuzu D-Max นะคะ Isuzu Siam City นะคะสำโรง แล้วตรงนี้ดูนี่นี่เซ็นเซอร์ก็เจออีกแล้วนะคะนี่ เจอเซ็นเซอร์อยู่นี่ แล้วก็แม็กไลเนอร์รอบด้านเลยนะคะรอบ นี่ตรงนี้โอ้โหบึกบึนมากเลยบันไดปีนบันไดขึ้นด้านหลังนี่ สุดยอดเลยนี่เห็นไหม สีดำค่ะดำเนียนส่วนตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็จะมี1จุด2จุด3จุด4จุดนะคะ อ๋อ ป้าจะหากล้องไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> หานี่หากล้อง ไฟตรงป้ายทะเบียนก็จะอยู่นี่ละค่ะแต่ป้าไม่เห็นกล้องนะไม่มีนะ ดูไหนไหนดู ไหนอะอ๋อนี่ไง อุ้ยตาย โอ้โหกล้องมันกล้องอยู่นี่ค่ะป้าก็ซื้อบื้อเนาะมาหากล้องเอาตรงนี้กล้องมันต้องอยู่อย่างนี้สิมันถึงจะสมส่วนเนาะ มันมาอยู่ที่เปิดท้ายนี่นะคะเปิดท้ายนี่ก็เป็นโครเมียมแล้วกล้องจะอยู่นี่ค่ะชี้หน้าป้าอยู่นี่เลย นี่เธอซื้อบื้ออีกแล้วคงชี้หน้าป้าอย่างนั้นแหละเนาะ แล้วดูโอ้โห นี่ ดูยางอะไรค่ะ สุดยอดเลยบึมบัมบึมบัมบึมบัมเลยเห็นไหม แต่สู้แรงป้าไม่ได้หรอกสะเทือนเลย เนี่ยไอ้ตรงนั้นเขาเรียกแหนบเนาะ แหนบหรือแหนมเนี่ยไม่ใช่แหนมละแหนบแหละ นี่ลำไส้ใหญ่นะคะ นี่ป้าชี้นี่ยาวเลย ยาวปื๊ดออกมานี่เลยนะคะ อ๋อ M D D แบกไอไลนี่ป้าจะเปิดให้ดูแม็กไลเนอร์ข้างในโอเค โอ้ยคิดว่าจะหนักมากก็ไม่เท่าไหร่หรอก นี่ความแน่นหนาทนทานเห็นไหมคะ แล้วนี่สี่มุมนี้เขาทำแบบเนี้ยบอะเห็นไหมคะ อย่างแน่นหนาเลย สำหรับรัดของมีทั้งหมด4มุมค่ะ ด้านซ้าย2ด้านขวา2นี่แม็กไลเนอร์บุมบุมบุม สุดยอดนี่เหนียวแน่นทนทานเลยแหละ ป้าอยากจะขึ้นไปนั่งขึ้นไม่ได้ดิขาป้ามันสั้นเนาะ ป้าลืมนู่น ไฟเบรกดวงที่3ใหญ่เขา ทำตีนูนออกมานะคะไฟเบรกดวงที่3แล้วแดงแป๋เลย นี่ไล่ฝ้าก็มีไล่ฝ้าไล่ เห็นไหมคะเส้นแนวนอนนู่น เห็นไหมคะเนี่ยป้าเห็นอยู่ละ อึ๊บเดี๋ยวป้าปิดให้เขาก่อนนะ ปึ๊บโอเค เปิดไฟด้านหน้าให้ชมแล้วนี่เห็นไหมคะ นี่ดูไฟ daytime หรือไฟส่องแสงสว่างกลางวันสิงามงาม อย่างนี้เห็นไหมคะแล้วนี่ดูไฟเลี้ยวนะคะ นะแล้วเดี๋ยวโอเคดูความงามชมความงามแล้วเดี๋ยวตามป้าไปดูไฟท้ายไฟท้ายก็หล่อ อันนี้ก็เท่ไฟหน้าก็เท่ไฟหลังไฟท้ายก็หล่อนะคะ เห็นไหมมาดูความหล่อเขาสิโอ้ยแดงวับวับ นี่ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะคะ นี่ดูสิ นี่ อันนี้เขาทำแบบ ก็ใจดีไซน์บีดเห็นไหมนี่ก็ตีโป่งออกมานะ และอันนี้จะเห็นไหม เขาเล่นปูดออกมา โอเคชมความงามของไฟนะคะแล้ว ชมความงามของไฟเสร็จเดี๋ยวไปดูความหรูข้างในกันดีกว่านะเดินเดินโอ้ที่จับเขาป้าชอบมากเลยดูเนี่ย เดินเดินเดินโอ้โห นี่นะคะมาดูความหรูตรงประตูเขาเลย ตรงนี้เป็นพลาสติกสังเคราะห์สีดำนะคะแล้วนี่ metallic ค่ะเป็นหนังแล้วเขาเป็นหนังสีดำแล้วเขาเดินเดินด้วยด้ายสีขาวเล่นตีตะเข็บสองตะเข็บด้วยเพิ่มความเก๋ความเท่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนังค่ะสีดำนะคะแล้วตรงนี้แผงที่จะเปิดกระจกนี่นะคะจะเป็นดำเงาค่ะมีที่วางเหรียญให้ด้วยนี่วางขวดตรงนี้นะคะเบาะก็เป็นหนังดำนะคะตรงด้านข้างเนี่ยหนังดำดำสนิทเดินด้วยด้ายสีขาวส่วนตรงกลางที่ก้นหรือพิงที่พิงด้านหลังที่ป้านั่งนี่ เขาจะทำเป็นเจาะเป็นแบบสปอร์ตนะคะแล้วส่วนที่พิงตรงนี้ดูชัดไม่เอ่ย เท่มากที่พิงนี้เขาก็จะเป็นหนังสีดำนะคะแล้วก็เดินด้วยด้ายนี่ด้ายสีขาวเป็นสองตะเข็บป้าเรียกตะเข็บเนาะนี่ตรงนี้ด้านไหลเหมือนด้านไหลด้านไหลก็เป็นสีดำเดินด้วยด้ายสีขาวเป็นตะเข็บเพิ่มความเก๋ความเท่ และป้าจะดูซิอ๋อพับได้ค่ะ นี่นะ เนี่ยกดตรงนี้ป้ากดนี่แล้วก็เห็นไหมพับนี่เห็นไหมโอเค นี่ก็นี่เหมือนกันนะคะโอเคพับโอเค แล้วมีนี่ ค่ะรถกระบะเดี๋ยวนี้ขอโทษนะคะ นี่ดูสิคะยังหรูเลย ถ้าป้ามานั่งอย่างนี้นะไม่ได้อยู่ข้างนอกเนี่ยป้าคิดว่าป้านั่งรถไอ้ยุโรปแบบ รถเก๋งยุโรปหรูๆนะ ที่ไหนได้ขอโทษโอ้โหแล้วมันหนังทั้งนั้นเลยเนาะ ดูสิคะนี่สองหลุมเลย เท่มาก แล้วนี่นะ อ๋อเดี๋ยวป้าใส่แว่นแป๊บนึงอ๋อนี่ที่เสียบ USB นั่นแหละนี่ไง นี่นะคะแล้วก็มีนี่ ตรงนี้อีก ทำไมมัน อ๋อนี่ไงอ๋อเขาหลุดป้าไม่ได้ไปทำเขาหลุดนะเขามาวางไว้เองนะ อย่าโทษป้านะป้าเปล่านะ อ๋อเขาถอดเอาไว้อะหรือยังไงก็ไม่รู้อะไรไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้แหละเนาะ ป้าเปล่านะป้าไม่รู้เรื่องนะ แล้วนี่โอเคนี่ปรับความเย็นนี่นะคะแล้วที่ข้อปรับความเย็นนี่ก็เป็นแมทริกนะคะตรงเนี้ยกระเป๋า pocket ก็มีสองข้างเลยค่ะ แล้วนี่คือ ไฟ เดี๋ยวป้าเปิดดิ โอเคนี่ป้าหมุนงี้ไฟนี่นะคะ โอ้ตายมันหลงสายตาป้าไปได้ไงนี่ มีที่ให้ป้าแขวนนี่ด้วยกระเป๋าหมากป้า เห็นไหม ใช่ไหม ดูป้านั่งซะก่อน เห็นไหมป้านั่งตรงไหนก็นั่งแบบสบายสบายมันกว้างขวางและเบาะหนังเนี่ยเขานิ่มเขาหรู ถ้าตัวป้าตัวใหญ่ๆป้าก็จะจองหรอกแล้วรุ่นนี้นะเบาะพับได้ 40-60 นะคะเดี๋ยวป้าจะพับให้ดู มันมีตะขอนี่มีที่จับอยู่ตรงนี้ใต้นี้นะคะนี่เป็นตะขอ นี่เห็นไหมคะพับปุ๊บตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีตะขอเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นมีที่คล้องแหละเห็นไหม นะคะ คล้องตรงไหนดีนี่แหละก็ตรงคงตรงนี้แหละค่ะนะคะเห็นไหม พับได้ แต่จริงๆข้างหลังเขาใหญ่ของเราก็ใส่เต็มที่อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันกว้างขวางขึ้นอยากจะใส่ของเยอะๆแล้วนี่ข้างใต้นี่นะคะพอพับขึ้นไปมาเปิดดูซิว่ามีอะไร อ๋อ โอ้โห เก็บอะไรก็ได้เนาะ แต่ป้าว่ามันไม่คิดงี้ป้าว่าเก็บเอกสารสำคัญก็ดีเนาะ เอกสารหรืออะไรที่มันสำคัญสำคัญน่ะเพราะว่าถ้าเบาะเราไม่เอาขึ้นก็โอเค ป้าว่าเก็บเอกสารดีกว่าถ้าเป็นตัวป้านะ แต่คนอื่นป้าไม่รู้นะป้าไม่แนะนำให้เอาปลาจ่อมปลาแดกปลาร้ากุ้งจ่อมหอยจ่อมหอยลาหมึกลานะเพราะรับรองเชื่อป้าดิลืมแน่นอนเลยเน่า <laughs> เดี๋ยวจะหาว่า หาว่าป้าตดผายลมอะไรมันเน่าขนาดนี้เปล่าหรอก <laughs> ใส่ปลาแดกปลาร้าปลาจ่อมทิ้งไว้แล้วลืมไงมันนั่งทับมาใช่ไหมไม่แนะนำนะคะ ปลาร้าปลาเลอปลาจ่อมปลาแดกปลาอะไรไม่แนะนำให้เอาใส่ เก็บเอกสารสำคัญโอเค ปกปิดสายตาคนได้ดีนะคะ อย่านะต้องเชื่อป้านะ แล้วเดี๋ยวป้าพาไปดูด้านหน้านะคะไปดูความหล่อของด้านหน้ากันจะหล่อขนาดไหน เลยความหรูก็โอเคนะคะเหมือนด้านหลังนะคะ ที่ป้าบอกไปแล้วแต่อันตัว ของอันนี้เขาจะใหญ่กว่าไงนะ ดำเงาเงาดำ ที่นั่งล่ะโอเคนี่นะคะยกขึ้น อย่างนี้ แล้วก็เป็นราวโอเค โอ้นี่เห็นไหม กว้างขวางไหม นี่โอเค แต่ป้าลืมบอก ที่รัดเข็มขัดนี่ปรับได้นะคะเห็นไหมเนี่ยพอยกตรงนี้ขึ้นเนาะ นี่ป้าชอบตรงเนี้ยสีตรงเนี้ยมันสีเบจสวยเนาะ มันนวลตาเดี่ยมนะมันมองแล้วอะ แล้วดูที่จับมือดิให้ป้าจับเนี่ยสบายสบาย โอ้กระจกโอ้กระจกเขาทำใหญ่นะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างใหญ่เลยยกขึ้น กระจกเขาใหญ่คอนโซลหน้าดูสิ เอ๊ะหนังหรือเปล่าเดี๋ยวป้ากด หนังนะเนี่ยหนังค่ะเป็นหนังจริงนิ่ม นิ่มหนังดำ ดำแล้วเดินด้วยด้ายสีขาวนะคะมานี่เลยและตรงนี้ก็ metallic นี่ metallic มาถึงนี่ตรงปรับความเย็นก็ใช้ metallic ตกแต่งแต่ตรงก้านที่มือจับนี่เป็น โครเมียมค่ะนะคะเดี๋ยวป้าเห็นปุ่มนี่กดดูดิ ฮ่านึกแล้วไม่ผิดไม่รู้ว่าวางอะไรก็ได้พิจารณาดูเอานะคะ เป็นป้าป้าก็แต่โทรศัพท์ป้าก็คงไม่ใส่หรอกเพราะมันที่วางโทรศัพท์มันมีเยอะแยะ นะคะ นี่ วางขวดวางแก้ววางแก้วกาแฟแก้วน้ำอะไรได้หมดขวดเขิดนะคะ ปิดนี่ ปิดนี่ กดนี่ มันยังไงกัน เดี๋ยวนะ อ้าวมันล็อกนี่ เอ๊ะเดี๋ยว ปรากฏนี่ มันไม่เกี่ยวกันเนาะ อ้าว <laughs> ว่าทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยมันแปลว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวใหม่ป้าลองปิดดิป้างงเดี๋ยวนะ อ๋อ ซึบซึบอ๋อ กดไปแล้วเด้งเขาจะเด้งลงมานี่ป้าตามนี่เดี๋ยวป้าจะให้ดูกุฏิพระนี่ป้าเจอแล้วนี่นะกดไปเด้งเห็นไหม <laughs> เห็นไหมล่ะ เป็นนะได้นะเป็นเหมือนกุฏิพระเลยเห็นไหมล่ะนี่นั่งสมาธิสมาทานถือศีลแล้วเนาะ คิดไปตามเรื่อยตามของป้าเอาแต่คนเนี่ยเขาชอบไงเขาจะมีพระมีมา เวลาเขานับถือเขาชอบมีพระมีอะไรมาตั้ง พระพุทธรูปบูชาองค์เล็กๆองค์หลวงพ่อโสธรอะไรแล้วแต่ แต่ละคนจะนิยมที่ไหนนะคะ โอเคป้าปิดให้เขาก่อนเดี๋ยวตรงนี้คืออะไร อ๋อ ปุ่มฉุกเฉิน นี่ เห็นไหมครับปุ่มฉุกเฉินทำเท่ไหม นี่แล้วใหญ่ด้วยทุกทีเคยเห็นเล็กๆมือจิ้มไปพอดีแต่อันนี้เขาจะใหญ่นี่เป็นยาวสี่เหลี่ยมนี่นะคะเห็นไหมไฟฉุก นี่ ติ๊กตอกติ๊กตอกขึ้นอยู่นี่ละนี่แว่นตาค่ะนะคะ และนี่ก็คือไฟค่ะอ๋อกดไปอย่างนี้ นี่ นะคะ ปิดปรับแสงแยงตารถข้างหลังเรานะคะมีนะคะพับให้เขาก่อน โอ้ยดูพวงมาลัยหรูมากเลยไปดูก่อนปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวานะคะ และอันนี้ก็คือพับกระจกแหละนะนี่ปุ่มนี้คือพับ แล้วนี่ก็คือกุญแจปิดเปิดล็อกอันนี้ก็ล็อกกระจกนะคะออโต้ด้านคนขับที่เดียวนะคะ ออโต้ก็โอเคความหรูซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ แล้วมาดู Isuzu โลโก้อยู่นี่ดูเบาะเลย นี่ระบบไฟฟ้าค่ะ เห็นไหมถอยหลังละ นี่ที่พิงเบาะยกเบาะให้สูงขึ้นต่ำขึ้นนี่โอเคครบวงจร นี่เติมน้ำมันอยู่นี่ค่ะเติมน้ำมันเปิดฝากระโปรงนี่เก็บเหรียญค่ะ นะไม่รู้อะป้าเก็บเหรียญละเป็นป้าละไฟสูงไฟต่ำอะนะคะนี่มีเบอร์1 2 0 1 2 3อันนี้เป็นสัญลักษณ์งูสองตัวตามก็ ควบคุมการทรงตัวของรถอันนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะคะเขาทำเท่ไหมดูตรงกลาง นี่อันนี้น้ำมันเห็นไหมคะเขาเตือนลืมเปิดไฟหน้า เตือนลืมปิดไฟหน้าเห็นไหมคะขึ้นนี่ ติงติงเข็มที่เขาบอกระยะลดความเร็ววิ่งจะเป็นตัวเข็มจะเป็นสีแดงแป๊ดเลยค่ะ และตรงขอบกลมๆที่ตัวนั้นอ่ะจะเป็นมีตัวหนังสือตัว20 40 60 80 101สีขาวเพื่อความชัดเจนนะคะเช่นเดียวกันด้านซ้ายนี่นะคะ เอาละเดี๋ยวป้าปิดติ้งติ้งให้เขาก่อนนะ โอเคนี่ไงเขียนว่า auto ไฟก็ auto อันนี้ก็ auto นะคะ ปัดน้ำฝนก็ auto ค่ะ กระบะคันนี้ ไม่ใช่อะไรแล้วรอแบบสุดๆ auto auto พวงมาลัยดูสิคะ เป็นหนังดำเนียน นะคะแล้วได้ที่เขาเดินเนี่ยไม่ใช่เดินเป็นทะแยงหรืออะไรนะคะเขาจะเดินเป็นสลับแบบเท่อะเท่ไปอีกแบบเห็นไหมคะนี่เห็นไหมโลโก้อีซูซุโครเมียมอยู่นี่นะคะควบคุมโตดหรอไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ควบคุมความเร็ว ควบคุมความเร็วค่ะ นี่ควบคุมความเร็วของรถจะอยู่นี่ควบคุมเสียง เสียงค่อยมากค่อยน้อยก็จะอยู่ซ้ายมือ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ก็จะอยู่นี่ค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะนี่ปุ่มสตาร์ทตด <laughs> ปุ่มสตาร์ทตด นะ <laughs> ปุ่มสตาร์ท เดี๋ยวนี่ปรับพวงมาลัยดูสิ ป้าว่า2ทิศ2มุม4มุมนี่ได้4มุมเลยค่ะโอเคโอเคโอเคหน้าจอหน้าปัดอยู่นี่สี่เหลี่ยมนี่ แล้วนี่เขามีนี่มาดูนี่ เขาเรียกไอ้นำทางกลับบ้านอะเป็นรูปบ้านอะ navigator ล่ะนะคะนี่เสียงเพลงเสียงดนตรีนะคะแล้วก็แอร์นี่ก็เป็น auto นะคะมีแอร์ auto นี่ปรับ AC นี่ไล่ตดไล่โอนาละนะคะนี่พัดลมสัญลักษณ์มองปุ๊บจะรู้ปั๊บอันนี้ก็ไล่ฝ้าด้านหน้าด้านหลังนะคะ เห็นไหมมองอันนี้ก็จะรู้เลยแล้วไล่ลงมาตรงนี้เลยค่ะด้านล่างนี่เสียบไฟอยู่นี่ อันนี้ก็ USB นี่นะคะเสียบ USB อยู่นี่ นี่ passenger airbag ตรงนี้วางโทรศัพท์นะคะนี่เห็นไหมคะ ยังหรูเลยตรงหน้าแป้นตรงเกียร์นี่จะเป็นดำเงาค่ะควบคุมรถเวลาวิ่งลงทางลาดชันนะคะแล้วปุ่มเนี่ยที่เขียน P เนี่ยเป็นปุ่มปรับเสียงเลเซอร์นะคะเซนเซอร์เลเซอร์นี่แหละนะคะ เอาละแล้วนี่ก็นี่กุญแจเสียบลงไปไง เป็นรูสี่เหลี่ยมนี่กุญแจเสียบเอาเกียร์ถอยมาที่ตัว N เอาเบรกมือลงอุ้ยตายแล้วดูนี่นี่นี่โอ้ยเดี๋ยวดูหัวเกียร์เขาสิ โอ้ยมันเหมือนอะไรนะเดี๋ยว ตรงนี้จะว่าเหมือนปากเป็ดมันก็เหมือนอยู่แต่ตรงนี้มันเงาวับมันลื่นๆเนาะ หัวปลาไหลแล้วเนาะ เกียร์เขาทำลื่นเงาวับเหมือนปลาไหลเลยเวลาจับมันก็อยู่ปลาไหลมันลื่นเนาะเหมือนเลยเนี่ย ดู น่ารักปากงอนเช้งเลยปากงอนเช้งปลาไหลแล้วหัวปลาไหลแล้วเนาะ แล้วเบรกมือนะคะนี่ เบรกมือนี่ก็พอดีกระชับมือป้าพอดีเลยนี่ กดนี่ลงนี่ตรงนี้เป็นโครเมียมแล้วมีหนังหุ้ม สีดำหลุมวางแก้ววางขวดก็มีสองนะคะแล้วนี่ดูความหล่ออีกแบบหนึ่งเห็นไหมคะที่พักแขน เป็นหนังนิ่มค่ะเดินด้วยด้ายสีขาวเดี๋ยวป้าเปิดดูข้างในซิมีอะไรให้ป้าดู โอเค โอ้ เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม ป้าจะใส่อะไรดีเนี่ยน้ำมันพงน้ำมันพาย ใส่ไปเถอะพูดยังก็น้ำมันพายหาง่ายเนาะถ้ามีอ่ะป่านนี้ป้าหยด หยดทุกโชว์รูมแล้วป้าไล่โชว์รูมวันละคันแล้วด้วย จริงๆแหมบอกใส่น้ำมันพรายจะไปลนเอาที่ไหนล่ะถ้าป้ามีขอโทษทุกโชว์รูมรถทุกคันทุกรุ่นเป็นของป้าหมดป้าจะหยดใส่เจ้าของ คนละหยดคนละหยดรับรอง ป้าจะขับวันละคันวันละรุ่นเลยจะบอกให้เดี๋ยวป้าปิดอันนี้เขาก่อนนะ โอเคยังไม่ได้ดูความหล่อเดี๋ยว มีค่ะ นี่โอเคป้าก็ให้ชมความหล่อความเท่ความ smart ของ Isuzu รุ่นนี้แล้วนะคะกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูอีกสวัสดีครับมีสีแสบๆให้ดูตามไปเลยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย